ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ ศอ.บต. เป็นหน่วยงานหลักด้านการพัฒนา และเป็นที่พึ่งพาของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาล ภายใต้การนำของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี นโยบายของนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้มีอำนาจกำกับแผนงาน บูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และกำกับดูแล ศอ.บต. และพันตำรวจโท วรรณพงษ์ คชรักษ์ เลขาธิการ ศอ.บต. โดยประสาน เชื่อมโยง และบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานตามภารกิจหน้าที่ เช่น กระทรวง กรม เป็นต้น หน่วยงานเชิงพื้นที่ โดยเฉพาะ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และหน่วยงานที่มีภารกิจเฉพาะ รวมทั้งภาคประชาสังคม และภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อมุ่งบรรลุเป้าหมายสำคัญ คือ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข บนความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกมิติ มีการดำเนินงานที่สำคัญ โดยสรุป 3 ด้าน ดังนี้ ด้านการยกระดับคุณภาพชีวิตประกอบด้วย การแก้ไขปัญหาความยากจน ศอ.บต. ได้จัดทำโครงการนำร่อง 1 ข้าราชการ 1 ครัวเรือนยากจน สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนให้ลดลงได้อย่างรวดเร็ว ประชาชนมีทัศนคติที่ดีต่อรัฐ และรู้สึกว่าไม่ถูกทอดทิ้ง และอยู่ระหว่างขยายผลดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนระยะที่ 2 ระยะ 4 ปี เป้าหมายครัวเรือนยากจน จำนวน 52,117 ครัวเรือน จำนวน 117,356 คน การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มุ่งแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการเด็กเล็ก ประมาณ 46,000 คน การเพิ่มทักษะทางการเรียนรู้ภาษาไทย การยกระดับการศึกษาระดับสามัญ ผ่านโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พร้อมทั้งจัดหาทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ ในปีการศึกษาแรกของปี 2567 การขับเคลื่อนสถาบันภาษานานาชาติ 6 ภาษา และการขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผ่านทุนวรเกษตรเมธี รวมทั้งการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับเยาวชนนอกสถานศึกษาที่ตรงกับความต้องการของตลาด ส่งผลให้เยาวชนมีงานทำ มีอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดี การพัฒนาเศรษฐกิจ ในระดับฐานราก มุ่งส่งเสริมอาชีพปศุสัตว์ภายใต้โครงการเมืองปศุสัตว์ ตามกรอบระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ นำร่องผ่านกิจกรรมโคบาลชายแดนใต้ และขยายผลสู่กิจกรรมการเลี้ยงแพะและไก่แบบครบวงจร ซึ่งจะทำให้พื้นที่มีความมั่นคงด้านอาหารเพิ่มขึ้น ส่งเสริมการเลี้ยงปูทะเล สร้างรายได้ให้ประชาชน รายละกว่า 18,000 บาทต่อเดือน ส่งเสริมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของพื้นที่ มาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ การสร้างเชฟช้างเผือก การผลักดันอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลสู่ตลาดโลก การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และวิสาหกิจชุมชน การช่วยเหลือแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ให้มีงานทำทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ การแก้ไขปัญหาแรงงานไทยในประเทศมาเลเซีย ให้เข้าไปทำงานถูกกฎหมาย ซึ่งมีประมาณ 200,000 คน และการช่วยเหลือผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ ตามโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบ เพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจเชิงพื้นที่ ได้ผลักดันโครงการเมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี เป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป อำเภอเบตง เป็นเมืองต้นแบบการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ส่งเสริมการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ โดยการจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazing Jungle Thailand by UTMB 2023 เตรียมยกระดับและพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล สู่ระดับ World Class การยกระดับการค้าชายแดน ผ่านด่านศุลกากรทั้ง 9 ด่านที่สำคัญ ได้แก่ ด่านศุลกากรสะเดา จังหวัดสงขลา เร่งผลักดันการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ กับด่านบูกิตกายูฮีตัมของมาเลเซีย ด่านศุลกากรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เร่งผลักดันการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่ 2 การยกระดับการพัฒนา 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย กับรัฐติดชายแดนไทยของมาเลเซีย สู่การเป็นเมืองคู่แฝด ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ สร้างโอกาสขยายความร่วมมือ และสร้างโอกาสการพัฒนาใหม่ๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การท่องเที่ยว และความมั่นคง ระหว่างเมืองคู่แฝดแต่ละคู่ ได้แก่ จังหวัดสตูลกับรัฐเปอร์ลิส จังหวัดสงขลากับรัฐเคดา จังหวัดยะลากับรัฐเปรัก จังหวัดปัตตานีกับรัฐตรังกานู และจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกลันตัน และเร่งปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการค้า การลงทุน และการบริการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การพัฒนาสังคม มุ่งพัฒนาศักยภาพกลุ่มคนเปราะบาง ให้เข้าถึงสวัสดิการของรัฐ และได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง อาทิ ผู้ไร้สถานะทางทะเบียน ได้แก้ไข โดยตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมแล้วกว่า 2,300 ราย การขับเคลื่อนแผนส่งเสริมและพัฒนาเด็ก เยาวชน สตรี และกลุ่มเปราะบางสู่การปฏิบัติ และร่วมกับสำนักงาน ปปส. กระทรวงยุติธรรม วางแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในมิติของศาสนา การพัฒนา และชุมชนพหุวัฒนธรรม และพร้อมขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม การบริหารจัดการทรัพยากร ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินของประชาชน โดยเฉพาะที่มีปัญหาทับซ้อนกับที่ดินของรัฐ การขยายพื้นที่ปลูกไม้เศรษฐกิจและไม้ผลเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความยั่งยืนทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ และประชาชนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้น จากการปลูกไม้เศรษฐกิจและไม้ผลเศรษฐกิจ การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าแบบครบวงจร และการวางระบบบริหารจัดการน้ำทั้งระบบแบบครบวงจร ด้านการสร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันในความหลากหลายทางวัฒนธรรม มุ่งส่งเสริมสิทธิเสรีภาพในการดำเนินชีวิตตามอัตลักษณ์ ความเชื่อ โดยไม่ปิดกั้น ไม่เลือกปฏิบัติ สามารถแสดงออกซึ่งอัตลักษณ์แต่ละศาสนาได้อย่างมีอิสรภาพ ส่งเสริมการเรียนศาสนาและอาหารกลางวันให้กับเด็กและเยาวชน รวมกว่า 1,900 แห่ง ส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจทุกศาสนา เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์ ณ ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย และปฏิบัติธรรม ณ สังเวชนียสถานประเทศอินเดียเนปาล จัดตั้งศูนย์ประสานงานผู้นำศาสนาทุกศาสนาในพื้นที่ อำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนทุกกลุ่ม และช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็ว เป็นธรรม พร้อมทั้งติดตามเยี่ยมเยียนดูแลคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง และอยู่ระหว่างการยกร่างระเบียบการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ สืบเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านการสนับสนุนการแสวงหาทางออกโดยสันติวิธี มุ่งสร้างความเข้าใจกับประชาชนทุกภาคส่วน รวมถึงกลุ่มเป้าหมายนานาชาติ และองค์กรระหว่างประเทศ โดยสื่อสารประชาสัมพันธ์ทุกช่องทาง ส่งผลให้เกิดความเข้าใจสถานการณ์ ปัญหา และแนวทางการแก้ปัญหาของรัฐบาลไทย ตามแนวทางสันติวิธี พร้อมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีภาคประชาสังคมกว่า 200 องค์กร เป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมโยงการพัฒนาระหว่างรัฐและประชาชน กล่าวโดยสรุป ในภาพรวมการดำเนินงานช่วงที่ผ่านมา ได้ส่งผลให้การแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประสบผลสำเร็จดีขึ้นตามลำดับ และภายใต้การนำของพันตำรวจโท วรรณพงษ์ คชรักษ์ เลขาธิการ ศอ.บต. จะร่วมขับเคลื่อนงานกับทุกภาคส่วนอย่างใกล้ชิด เข้มข้น และต่อเนื่อง เพื่อทำให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นฐานการพัฒนา เพื่อสร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สูงขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในระยะเวลาอันใกล้ ประชาชนทุกหมู่เหล่าอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างเอื้ออาทรต่อกัน ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเร็ว